ย้อนกลับไปในยุคสมัยกลางของญี่ปุ่น ประมาณศตวรรษที่ 10 ได้มีการก่อตั้งชนชั้นของนักรบที่เรียกว่าซามูไรหรือบูชิขึ้นมา ซึ่งซามูไรเหล่านี้ได้ทำหน้าที่ในการรบและรับใช้จนกระทั่งถึงศตวรรษที่ 19 ซามูไรถือเป็นนักรบชั้นสูงที่ได้รับการฝึกฝน มีความชำนาญทั้งการใช้ธนูและดาบอย่างสูง จึงถือเป็นหน่วยทหารที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อกองทัพญี่ปุ่นในยุคนั้น แม้ว่าวัฒนธรรมซามูไรอาจถูกนำมาโฆษณาชวนเชื่ออย่างมากเกินไปในช่วงหลังๆ ว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญและเกียรติยศ แต่ก็มีตัวอย่างมากมายที่ซามูไรได้แสดงให้เห็น ถึงความกล้าหาญและความจงรักภักดีต่อนายของพวกเขาอย่างที่สุด โดยเฉพาะการฆ่าตัวตายอย่างเป็นพิธีการ หากนายของตนพ่ายแพ้หรือถึงแก่ความตาย อย่างไรก็ตาม สงครามในยุคกลางของญี่ปุ่น ก็โหดเหี้ยมและไร้ความปราณีเช่นเดียวกับในดินแดนอื่นๆ โดยเงินทองนั้นมักเป็นแรงจูงใจหลักสำหรับซามูไรหลายคนในการเข้าร่วมรบ ในช่วงศตวรรษที่ 17 เมื่อไม่ได้มีบทบาททางการทหารอีกต่อไป ซามูไรจำนวนมากจึงกลายเป็นครูสอนจริยธรรมและที่ปรึกษาสำคัญในชุมชนแทน เนื่องจากระบบการเกณฑ์ทหารของรัฐบาลญี่ปุ่น ได้ยกเลิกไปในปีคริสต์ศักราช 792 ดังนั้น ในสมัยเฮอันถัดมา จึงเกิดการจัดตั้งกองกำลังรักษาการส่วนตัวขึ้น เพื่อคุ้มครองผลประโยชน์ที่ดินของขุนนาง ผู้ซึ่งใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ที่ราชสำนัก นี่คือจุดเริ่มต้นของซามูไร ซึ่งซามูไรมีรากศัพท์มาจากคำว่าผู้สนองงาน ในขณะที่คำกริยาซามูราอุ แปลว่ารับใช้ ดังนั้น ในเบื้องต้น คำนี้จึงหมายถึงชนชั้นมากกว่าอาชีพทหารที่มาถึงภายหลัง แม้จะมีชนชั้นของนักรบอื่นๆอีก แต่ซามูไรเป็นชนชั้นเดียวที่มีความหมายในแง่การรับใช้ราชสำนักด้วย ซามูไรได้รับการว่าจ้างจากเจ้าผู้ครองแผ่นดินหรือไดเมียว เพื่อใช้ทักษะการรบของพวกเขาในการป้องกันดินแดนของนายจากการรุกราน และต่อสู้กับศัตรูที่รัฐบาลระบุ รวมถึงสู้รบกับชนเผ่าและคนร้ายด้วย ด้วยเหตุนี้ ซามูไรจึงสามารถพักอาศัยอยู่ในค่ายทหาร ปราสาท หรือบ้านพักส่วนตัวของตนเองได้ เมื่อซามูไรรวมตัวกันเป็นกลุ่ม ภายใต้การนำของนายพลผู้มีอำนาจทางการเมือง พวกเขาก็สามารถแย่งชิงอำนาจจากราชสำนักที่อ่อนแอในศตวรรษที่ 12 ภายใต้การปกครองของนายพล เช่นมินาโมโตะโนโยริโทโมะได้สำเร็จ ดังนั้น ตั้งแต่สมัยกามากุระ ระบบการปกครองแบบทหารจึงถูกก่อตั้งขึ้นใหม่ ซึ่งถูกครอบงำโดยนักรบ และอยู่ภายใต้การนำของโชกุนหรือผู้นำทหารเผด็จการจนกระทั่งถึงศตวรรษที่ 19 ซามูไรจำนวนมากมาจากที่ราบคันโตะ และได้สั่งสมประสบการณ์อันมีค่า จากการรณรงค์ต่อสู้กับชนเผ่าเอมิชิ หรืออีกชื่อก็คือไอนุในทางตอนเหนือ ในการรบเหล่านี้ นักรบเริ่มพัฒนาข้อปฏิบัติขึ้นมา ซึ่งเปิดโอกาสให้พวกเขาสร้างชื่อเสียง และยกระดับสถานะของตนเองต่อเพื่อนร่วมรบและนายทหาร โดยทั่วไปแล้ว ความกล้าหาญในสนามรบถือเป็นสิ่งสำคัญสูงสุด และเกิดประเพณีที่ซามูไรจะควบม้าเข้าสู่สนามรบ พร้อมกับประกาศเชื้อสายและคุณงามความดีของตนเองอย่างกึกก้อง และท้าทายศัตรูใดก็ตามให้มาประลองดาบ การประกาศเสียงดังกึกก้องเหล่านี้ จะถูกแทนที่ด้วยการใช้ธงในวัฒนธรรมซามูไรภายหลัง จนกระทั่งถึงสมัยเอโดะ ระบบการจัดอันดับชั้นยศที่เป็นมาตรฐานสำหรับซามูไร จึงได้รับการพัฒนาขึ้นอย่างเต็มรูปแบบ โดยมี 3 ชั้นยศหลักๆ ดังนี้ โกเคนินหรือบ่าวไพร่ เป็นชั้นยศต่ำสุดและเป็นผู้รับใช้เจ้าผู้ครองนิคม โกชิหรือนักรบชาวนา พวกเขาสามารถทำการเกษตรบนที่ดินของตนเองได้ แต่ไม่สามารถพกพาดาบคู่ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของยศซามูไรเต็มรูปแบบได้ และฮาตาโมโตะหรือธงนำ เป็นชั้นยศสูงสุด โดยนักรบในระดับนี้เท่านั้น ที่ถูกคาดหวังให้ตายเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของนายของพวกเขา ซามูไรทุกคนอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของนายของตน แต่ตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช 1180 ก็ได้มีการจัดตั้งซามูไรโดกอแห่งชาติขึ้นในระดับประเทศ เพื่อควบคุมดูแลโกเคนินโดยเฉพาะ และลงโทษหากมีการประพฤติผิดวินัยเกิดขึ้น ในปีคริสต์ศักราช 1591 ซามูไรไม่ได้รับอนุญาตให้เป็นทั้งชาวนาและนักรบไปพร้อมกันอีกต่อไป แต่ต้องเลือกอาชีพใดอาชีพหนึ่ง โดยมีเป้าหมายเพื่อให้พวกเขาพึ่งพานายมากขึ้นและจงรักภักดียิ่งขึ้น ซามูไรจำนวนมากมีผู้ช่วยส่วนตัวหรือใบชินที่ทำงานในที่ดินของนายด้วย โดยซามูไรคิดเป็นเพียง 5-6% ของประชากรทั้งหมด และไม่มีผู้หญิงในจำนวนนี้เลย แม้ว่าจะมีชนชั้นนักรบหญิงแยกต่างหาก ซึ่งมีจำนวนน้อยมาก เรียกว่าออนนาบุเกอิชา หรือผู้หญิงผู้ชำนาญการรบ ซามูไรและอาวุธ เมื่อพูดถึงซามูไรและอาวุธของพวกเขา ซึ่งเป็นนักรบชั้นสูงในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น ตั้งแต่อายุประมาณ 10 ขวบหรือแม้กระทั่งก่อนหน้านั้น เด็กๆก็ได้รับการฝึกฝนทักษะการรบแบบซามูไรแล้ว ในช่วงกลางของยุคกลางนั้น พวกเขาขี่ม้าและรบบนหลังม้า โดยใช้ธนูเป็นอาวุธหลัก แต่ก็จะใช้ดาบคู่ที่โค้งยาวเมื่อจำเป็น นอกจากนี้ พวกเขายังมีดาบสั้นอีกเล่มหนึ่งด้วย และตามกฎหมายที่ออกโดยฮิเดโยชิ ในปีคริสต์ศักราช 1588 ได้ระบุว่า มีแต่ซามูไรเต็มตัวเท่านั้นที่สามารถสวมใส่ดาบคู่ได้ ซึ่งนับเป็นสัญลักษณ์แห่งสถานะที่สำคัญยิ่ง ซามูไรยังได้ฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ประเภทต่างๆด้วย โดยในสมัยเอโดะมีถึง 18 ประเภท แต่ทักษะที่ซามูไรให้ความสำคัญมากที่สุดนั้น คือการขี่ม้ายิงธนูและการใช้ดาบตามลำดับ ตั้งแต่ศตวรรษที่ 17 เป็นต้นมา ดาบได้กลายมาเป็นอาวุธหลักของซามูไรแทนที่ธนู เนื่องจากธนูมีราคาถูก และพลทหารราบธรรมดาก็สามารถหาได้ง่าย ดังนั้น ดาบจึงกลายเป็นสิ่งที่หาได้ยาก และพิเศษสำหรับซามูไรเท่านั้น จนได้รับการขนานนามว่าเป็นวิญญาณของซามูไร ทั้งสองอาวุธนี้ ตรงกับอุดมการณ์ของซามูไรที่ว่าการรบควรเป็นการต่อสู้แบบตัวต่อตัว ธนูนั้นมักทำจากไม้ไผ่หลายๆชั้นหุ้มรอบแกนไม้ และบางทีอาจมีการเสริมด้วยไม้ไผ่เพื่อความแข็งแรงมากขึ้น ทั้งหมดจะถูกเคลือบด้วยสีเงาเพื่อป้องกันฝน ลูกธนูมีความยาวแตกต่างกันไปตามความสามารถของพลธนู แต่โดยทั่วไปแล้ว ในยุคกลางมักมีความยาวประมาณ 86-96 เซนติเมตร ก้านลูกธนูทำจากไม้ไผ่อ่อน หัวลูกธนูเป็นเหล็กหรือเหล็กกล้า และมีขนนกประดับเป็นครีบ 3-4 ครีบ เพื่อช่วยให้ลูกธนูบินได้เสถียรมากขึ้น เมื่อยิงจากหลังม้า อานม้าหนักที่ทำจากไม้และมีปลอกรองเท้าหนังนั้น ได้รับการออกแบบมาให้เป็นแท่นที่มั่นคง และช่วยให้ผู้ขี่สามารถยืนขณะยิงธนูได้ ดาบของซามูไรนั้นเป็นดาบโค้งที่ทำจากเหล็กกล้า ซึ่งเป็นรูปแบบที่มีมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 8 ในญี่ปุ่น เหล็กกล้านี้ถูกประดิษฐ์โดยช่างผู้ชำนาญการ ที่สามารถควบคุมปริมาณคาร์บอนในส่วนต่างๆของดาบได้อย่างแม่นยำ เพื่อให้ได้ความแข็งแกร่งและความยืดหยุ่นสูงสุด ด้วยเหตุนี้จึงกล่าวได้ว่า ดาบของญี่ปุ่นนับเป็นดาบที่ดีและคมที่สุดในโลกยุคกลาง ความยาวของดาบแตกต่างกันไป แต่ซามูไรระดับสูงมักจะพกดาบคู่ คือดาบยาวหรือคาตานะ ที่มีความยาวประมาณ 60 เซนติเมตร และดาบสั้นหรือวาคิซาชิ ยาวประมาณ 30 เซนติเมตร ทั้งสองดาบจะให้คมดาบอยู่ด้านบน ก่อนหน้านั้น ซามูไรใช้ดาบยาวกว่าดาบคาตานะชื่อทาชิ ที่มีคมยาวถึง 90 เซนติเมตร โดยจะสวมคมคว่ำลงแขวนไว้กับเข็มขัด ในขณะที่ดาบแบบอื่นจะเสียบผ่านเข็มขัด ด้ามจับดาบทำจากไม้และหุ้มด้วยหนังแข็งของปลากระเบนยักษ์ แล้วมัดรัดด้วยแถบไหมถักอย่างแน่นหนา มีแฮนด์การ์ดขนาดเล็กคั่นระหว่างดาบกับด้ามจับ นอกจากนี้ ซามูไรบางคนยังพกมีดสั้นหรือทันโตะไว้เป็นอาวุธสุดท้ายด้วย ดาบและมีดเหล่านี้จะถูกเก็บไว้ในฝักที่เคลือบด้วยสีเงา ซึ่งอาจมีการประดับตกแต่งอย่างหรูหรา ในยุคแรกๆ นอกเหนือจากอาวุธดังกล่าวแล้ว ซามูไรยังใช้อาวุธที่ภายหลังจะเชื่อมโยงกับทหารราบธรรมดามากขึ้น ได้แก่ หอกยาวหรือยาริ และดาบปลายแหลมหรือนากินาตะ ความยาวของหอกยารินั้นแตกต่างกันไป แต่ปลายคมจะเป็นสองด้าน และมีความยาวตั้งแต่ 30-74 เซนติเมตร ปลายมีดบางอันมีรูปร่างคล้ายตัว L และใช้สำหรับดึงนักรบจากหลังม้า หอกจะไม่ถูกขว้างในสงครามญี่ปุ่น แต่จะใช้แทงศัตรู ส่วนดาบปลายแหลมนากินาตะนั้นเป็นก้านยาว ที่ประกอบด้วยใบมีดเดี่ยวโค้ง คมด้านเดียว ก้านยาวประมาณ 120-150 เซนติเมตร และใบมีดเหล็กยาวได้ถึง 60 เซนติเมตร อาวุธนี้ใช้สำหรับการฟันและแทงศัตรู การใช้งานก็ได้กลายเป็นหนึ่งในศิลปะการต่อสู้ ที่บุตรสาวของซามูไรต้องเรียนรู้ ซามูไรรู้จักอาวุธปืนแล้ว ผ่านการติดต่อกับจีน แต่การมาถึงของชาวยุโรปในกลางศตวรรษที่ 16 นั้นเอง ที่ทำให้อาวุธปืนเข้ามามีบทบาทในสงครามของญี่ปุ่น ภายในสิ้นศตวรรษนั้น อาจมีทหารราบ1 ใน 3ที่ถือปืนอัควิบัส และซามูไรบางคนก็พกปืนสั้นด้วย ชุดเกราะและการพัฒนา เมื่อเราพูดถึงชุดเกราะ ซึ่งเกราะแบบโบราณที่เก่าแก่ที่สุดนั้น คือเกราะที่ทำมาจากแผ่นโลหะเย็บติดกันและเคลือบด้วยสารเคลือบเงา ซึ่งมีมาตั้งแต่ช่วงโคฟุง หรือราวๆปีคริสต์ศักราช 250-538 แล้ว จากนั้นในช่วงต่อมาก็มีการผลิตเกราะแบบใหม่ที่ทำให้มีความยืดหยุ่นมากขึ้น โดยใช้แถบโลหะบางๆ เช่นทองแดงหรือเหล็ก มาร้อยเป็นเส้นด้วยเชือกหรือสายหนัง นอกจากนี้ ในช่วงสมัยกลางก็มีการใช้เกราะที่ทำจากแผ่นหนังสัตว์ เนื่องจากมีน้ำหนักเบาและยืดหยุ่นสูง ซึ่งยังคงเป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลาย โดยในสมัยเฮอันราวๆปีคริสต์ศักราช 794 ถึง 1185 นั้น นักรบซามูไรก็จะสวมคลุมผ้าไหม ทับลงบนชุดเกราะของตนเอง โดยจะผูกไว้ที่คอและเอวเพื่อให้สวมใส่ได้สะดวกในขณะขี่ม้า ผ้าคลุมนี้ถูกออกแบบให้พองออกกับลมที่พัดผ่าน เพื่อช่วยเบี่ยงเบนลูกธนู หรือเพื่อใช้เป็นตราสัญลักษณ์แสดงตัวตนของผู้สวมใส่ ยังมีชุดเกราะอีกหลายแบบที่น่าสนใจ เช่นโอโยรอย ซึ่งเป็นเกราะที่มีรูปร่างคล้ายกล่องห้อยลงมาจากไหล่ ประเภทนี้มีน้ำหนักประมาณ 30 กิโลกรัม นอกจากนี้ยังมีเกราะฮารามากิ ซึ่งเป็นแบบสวมใส่กระชับตัวมากขึ้น มีส่วนปกคลุมลำตัวและกระโปรงสั้นประกอบด้วย 8 ชิ้น ส่วนต้นขาอาจมีการป้องกันด้วยนวมบังเข่า ส่วนแขนและแขนปลายจะมีปลอกแขนครึ่งตัวปกป้องอยู่ เมื่อมีการนำปืนมาใช้ในสนามรบ ก็ได้มีการผลิตเกราะที่มีแผ่นปกคลุมหน้าอกที่แข็งแรงขึ้น ซึ่งบางส่วนนำเข้ามาจากยุโรปหรือลอกแบบมาจากที่นั่น ที่น่าแปลกใจก็คือ แม้จะมีการปกป้องร่างกายอย่างรอบด้าน แต่นักรบซามูไรกลับไม่ได้มีการปกป้องเท้าของตน โดยสวมใส่เพียงถุงเท้าและรองเท้าแตะเชือกเท่านั้น ส่วนหมวกเกราะของซามูไรนั้น มักถูกผลิตจากแผ่นโลหะเหล็กหรือเหล็กกล้าที่ถูกหนีบติดกัน มีรูปร่างคล้ายหมวกคลุมกะโหลกศีรษะ มีครีบปกป้องด้านข้างและด้านคอ บางครั้งก็มีการสวมหน้ากากที่มีลวดลายดุดัน แกะสลักเป็นรูปหน้าและเคราต่างๆ หมวกเกราะบางใบยังมีสิ่งประดับสวยงาม เช่นครีบรูปพระจันทร์เสี้ยว เขาสัตว์ หรือเขากวาง แท้หรือแบบเลียนแบบ แต่ส่วนใหญ่แล้ว สิ่งเหล่านี้จะสวมใส่โดยเจ้านายเท่านั้น เพื่อช่วยเพิ่มความสบายใต้หมวกเกราะ นักรบซามูไรมักจะโกนผมด้านหน้าของศีรษะ ซึ่งกลายเป็นแฟชั่นในช่วงศตวรรษที่ 16 ส่วนที่เหลือจะปล่อยผมยาว และรวบผมไว้ด้านหลังเป็นมวยผมหรือพันเป็นกระบอก3รอบ แต่ในสนามรบนั้นพวกเขาจะปล่อยผมออกมา ในสมัยกลางนั้น ชุดเกราะและหมวกของซามูไรจะบ่งบอกถึงยศ หน่วยงาน และภูมิลำเนาของผู้สวมใส่ โดยสังเกตได้จากสีของด้ายเย็บ สัญลักษณ์เครื่องหมายประจำตระกูลหรือกลุ่มนักรบที่ปรากฏอยู่ นอกจากนี้ยังมีการใช้ธงเป็นสัญลักษณ์แสดงตัวตนในสนามรบด้วย โดยมีการควบคุมขนาดของธงตามสถานะของผู้ถือ สัตว์ที่เป็นสัญลักษณ์ยอดนิยมบนเกราะคือแมงปอ เนื่องจากสัตว์ชนิดนี้ไม่สามารถบินถอยหลังได้ ซึ่งสอดคล้องกับจิตวิญญาณของซามูไรที่ไม่ยอมถอยหลัง วัฒนธรรมการต่อสู้ที่ญี่ปุ่น เรื่องราวของบูชิโดะหรือวิถีแห่งนักรบ เป็นหลักปฏิบัติที่ชาวซามูไรปฏิบัติตาม แต่แท้จริงแล้ว บูชิโดะได้ถูกรวบรวมขึ้นในช่วงปลายศตวรรษที่ 17 โดยยามากาโซโก นักปราชญ์ชาวญี่ปุ่น เมื่อเวลานั้น ชาวซามูไรไม่ได้มีบทบาททางการทหารอีกต่อไป แต่กลายเป็นผู้นำทางด้านจริยธรรมและที่ปรึกษาไปแล้ว ดังนั้นจึงยากที่จะระบุได้ว่า ชาวซามูไรในอดีตได้ปฏิบัติตามหลักบูชิโดะอย่างเคร่งครัดเพียงใด น่าจะเป็นที่ชัดเจนว่า เหมือนกับนักรบในวัฒนธรรมอื่นๆ หากเกิดการสู้รบขึ้นจริง ชาวซามูไรก็คงต้องใช้วิธีการที่เป็นไปเพื่อความอยู่รอด เพราะยุทธวิธีต่างๆย่อมต้องเลือกใช้ตามสถานการณ์จริง แม้ว่าชาวซามูไรจะแสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญและทักษะการรบที่ยอดเยี่ยม แต่ก็มีการผิดสัญญาหรือละเมิดข้อตกลงอยู่บ่อยครั้ง หมู่บ้านถูกเผาทำลาย และผู้แพ้จากการรบก็ถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยม เพราะในสงครามนั้น เกียรติยศได้มาจากชัยชนะเท่านั้น ชาวซามูไร มีแรงจูงใจหลักมาจากการแสวงหาผลประโยชน์ทางการเงินและการเลื่อนสถานะทางสังคม จึงนำไปสู่ความหมกมุ่นอย่างน่าเกลียด ในการรวบรวมศีรษะของศัตรูที่ถูกสังหาร แม้ว่าในเวลาต่อมา ประวัติศาสตร์ยุคกลางของญี่ปุ่น จะได้รับการสร้างภาพลักษณ์ที่มีเกียรติของนักรบตามหลักบูชิโดะ โดยเฉพาะในเรื่องของความเรียบง่าย ความจงรักภักดี และความมีวินัยในตนเอง แต่ก็มีเหตุการณ์การแปรพักตร์อย่างมากมายระหว่างการรบ รวมถึงการหนีของจอมทัพด้วย ตัวอย่างเช่น ในการรบกันที่เซกิงาฮาระ เมื่อปีคริสต์ศักราช 1600 มีจอมทัพถึง 5 คนพร้อมกองกำลังแปรพักตร์ไปอยู่กับศัตรูระหว่างการรบ ชาวซามูไรก็ไม่ค่อยมีความประพฤติที่งดงามนักต่อชาวชนบท เพราะพวกเขาเองถูกมองจากชาวยุโรปในเวลาต่อมา ว่าเป็นผู้ที่ชอบตัดคอคนแปลกหน้าริมทาง เพื่อทดสอบความคมของดาบ ซึ่งเป็นนิสัยอันน่าเกลียดน่าชิงชัง ที่รู้จักกันในชื่อสึจิงิริ หรือการตัดที่ทางแยก อย่างไรก็ตาม ชาวซามูไรยังคงมีกฎหมายคุ้มครอง เนื่องจากได้รับสิทธิพิเศษจากโชกุนโทคุงาวะ ให้สามารถสังหารผู้ที่มีฐานะต่ำกว่าได้ หากพวกเขาถือว่าคนผู้นั้นแสดงกิริยาไม่สุภาพ ซึ่งมีคำนิยามที่กว้าง ว่าคือการแสดงกิริยาที่คาดไม่ถึง ส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมซามูไรที่ยังคงเป็นที่รู้จักกันดี คือการปฏิบัติการเซปปุกุ หรือฮาราคิริ หรือการฆ่าตัวตายด้วยการแทงท้องตนเอง ถือเป็นวิธีการอันทรงเกียรติสำหรับซามูไรระดับสูง เนื่องจากพวกเขาต้องต่อสู้จนถึงที่สุด แม้แต่ต้องฆ่าตัวตายเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกจับ โดยวิธีการที่ถูกต้องคือ เริ่มจากการสวมชุดขาวซึ่งเป็นสัญลักษณ์แทนความบริสุทธิ์ จากนั้นจึงแทงท้องตนเองด้วยการดึงมีดจากซ้ายไปขวา เนื่องจากถือว่าจิตวิญญาณของมนุษย์อยู่ที่ท้อง ไม่ใช่หัวใจ อย่างไรก็ตาม เซปปุกุไม่ใช่วิธีการฆ่าตัวตายที่รวดเร็วหรือมีประสิทธิภาพนัก ดังนั้นจึงมักจะมีผู้ช่วยคอยท้ายด้วยดาบพิเศษที่เรียกว่าไคชากูนิน เพื่อตัดศีรษะซามูไรหลังจากแทงท้องตนเองแล้ว เช่นเดียวกับที่ซามูไรต้องฆ่าตัวตายตาม หากนายของตนฆ่าตัวตาย ผู้ติดตามและคนรับใช้ของซามูไรก็มีหน้าที่ต้องฆ่าตัวตายด้วย หากนายของพวกเขาเสียชีวิตไป ซึ่งเรียกว่าจุนชิ หรือตายตามไป ซามูไรในตำนานโยชิซึเนะและ 47 โรนิน เรื่องราวของนักรบซามูไรในตำนานญี่ปุ่นนั้น เป็นที่รู้จักกันดีในหมู่วีรบุรุษผู้กล้าหาญ และไม่มีใครเลื่องชื่อไปไกลกว่าโยชิซึเนะ หรือที่รู้จักกันในนามอุชิวาคามารุ ผู้เกิดเมื่อปีคริสต์ศักราช 1159 และเสียชีวิตในปีคริสต์ศักราช 1189 เขาเป็นน้องชายของโชกุน ผู้ปกครอง และเป็นนายพลผู้ประสบชัยชนะในสงครามเกมเป ระหว่างปีคริสต์ศักราช 1180 ถึง 1185 โยชิสึเนะนั้นได้รับการยกย่องว่าเป็นตัวอย่างของนักรบที่ซื่อสัตย์ มีเกียรติ และมีสติปัญญา ตั้งแต่วัยเด็ก โยชิสึเนะได้รับการฝึกฝนทักษะการใช้ดาบอย่างจริงจัง เขาช่วยกำจัดโจรผู้ร้ายในชนบทหลายราย และได้บังคับให้นักรบนักบวชผู้มีชื่อว่าเบงเค กลายเป็นบ่าวไพร่ผู้ภักดีของตน ด้วยความสามารถในการรบ โยชิสึเนะได้นำกองทัพม้าประจันบานครั้งสำคัญที่อิชิโนะทานิ และกระโดดข้ามสะพานเรือที่ดันโนอุระ จนกระทั่งทำให้พี่ชายของเขาริษยาในชัยชนะเหล่านั้น เนื่องจากความริษยาของพี่ชาย โยชิสึเนะจึงต้องหนีไปยังภาคเหนือของญี่ปุ่น และสามารถผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองได้ เพราะเบงเคได้แซงประชดประชันเสียเอง ว่าโยชิสึเนะเป็นเพียงบ่าวรับใช้ผู้น่าสังเวช อย่างไรก็ตาม วีรบุรุษผู้นี้ก็ไม่อาจหนีรอดจากโชกุน พี่ชายของตนได้ เมื่อโชกุนตามมาล้อมปราสาทที่โยชิสึเนะซ่อนตัวอยู่ และสุดท้ายก็จุดไฟเผาปราสาทลงเสียสิ้น ในบางตำนานระบุว่า โยชิสึเนะหนีรอดออกมาได้ และไปเป็นเจ้าชายมองโกที่มีชื่อว่าเทมูจิง ซึ่งต่อมาก็เป็นที่รู้จักในนามเจงกิสข่าน กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ เรื่องราวของโยชิสึเนะจึงกลายเป็นหนึ่งในบทละครนาฏกรรมคาบูกิและโน ที่ได้รับความนิยมอย่างมาก อีกเรื่องราวของซามูไรที่โด่งดังไม่แพ้กัน คือเหตุการณ์การฆ่าตัวตายแบบผูกคอของซามูไรจำนวน 47 คน หรือ 47 โรนิน ที่เกิดขึ้นในเดือนมกราคมปีคริสต์ศักราช 1703 แม้ว่าจะได้รับการระลึกถึงในทุกวันที่ 14 ธันวาคมของทุกปี เรื่องเริ่มต้นจากการที่อาซาโนะ นางาโนริ ผู้เป็นเจ้าเมืองแห่งแคว้นอาโกะ ถูกดูหมิ่นจากเจ้าหน้าที่ประจำศาลของโชกุนที่เมืองเอโดะคนหนึ่ง ชื่อคิระโยชินากะอย่างไม่สมควร เหตุการณ์นี้ทำให้นางาโนริโกรธ จนชักดาบออกมาภายในกำแพงปราสาท ซึ่งถือเป็นความผิดร้ายแรง จนโชกุนสั่งให้เขาต้องฆ่าตัวตายด้วยการผ่าท้อง หลังจากนั้น ซามูไรจำนวน 47 คนที่เคยเป็นผู้ติดตามของนางาโนริ ก็ได้กลายเป็นซามูไรที่ไร้นาย เรียกว่าโรนิน และได้ปฏิญาณที่จะแก้แค้นให้นางาโนริ แต่ต้องรอคอยเวลาอันสมควรถึง 2 ปี จนกระทั่งได้โอกาสตัดหัวโยชินากะ และวางศีรษะนั้นไว้บนหลุมศพของนางาโนริ หลังเหตุการณ์นี้ โรนินทั้ง 47 ถูกลงโทษ และมีโอกาสเลือกรับการประหารชีวิตหรือฆ่าตัวตายด้วยการผ่าท้อง โดยมี 46 คนในจำนวนนั้น ซึ่งมีอายุตั้งแต่ 15-77 ปี ได้เลือกวิธีผ่าท้องเพื่อรักษาเกียรติยศ และกลายเป็นตำนานแห่งความจงรักภักดีต่อจารีตประเพณีซามูไรที่ยิ่งใหญ่ โรนินเหล่านั้นจึงได้รับการฝังร่วมกับนางาโนริที่วัดเซงาคูจิ ความเปลี่ยนแปลง หลังจากที่นโยบายของรัฐบาลโทคุงาวะได้นำมาซึ่งความสงบสุขทั่วทั้งประเทศญี่ปุ่น โดยเฉพาะในช่วงปีคริสต์ศักราช 1603 ถึงคริสต์ศักราช 1868 ความสำคัญของซามูไรและกองกำลังท้องถิ่นก็ลดลงอย่างมาก เราเห็นการเริ่มต้นของกระบวนการนี้ครึ่งศตวรรษก่อนหน้านั้น เมื่อประชาชนในพื้นที่ชนบทถูกริบอาวุธ นอกจากนั้น ซามูไรหลายคนที่ต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลง จากนักรบสู่การเป็นชาวนาที่อยู่อย่างสงบ หรือเป็นผู้รับใช้ให้กับขุนนางท้องถิ่น เนื่องจากไม่มีสงครามให้ต้องออกรบ พวกเขาจึงกลายเป็นครู เจ้าหน้าที่บริหาร โดยเฉพาะด้านการเงิน และที่ปรึกษาด้านจริยธรรมแทน แม้ว่าพวกเขาจะยังคงมีสถานะทางสังคมที่สูงกว่าพ่อค้า ช่างฝีมือ และชาวนา ตามระบบชนชั้นของญี่ปุ่น แต่ในปีคริสต์ศักราช 1872 การเกณฑ์ทหารถูกนำกลับมาใช้ในกองทัพญี่ปุ่น และในที่สุดก็ถูกยกเลิกไปอย่างเป็นทางการในปีคริสต์ศักราช 1876 แม้ว่าผู้ที่เป็นลูกหลานของซามูไรก่อนหน้านี้ ยังคงได้รับสิทธิพิเศษในการใช้คำนำหน้านามว่าชิโซกุ จนถึงช่วงสงครามโลกครั้งที่สองก็ตาม เรื่องราวและความกล้าหาญของซามูไร เป็นเนื้อหาที่ได้รับความนิยมในนวนิยายของนักรบหรือกุนกิโมโนะที่อยู่ในช่วงศตวรรษที่ 14 และ 15 ซึ่งหวนนึกถึงยุคกลางของญี่ปุ่นสมัยในอดีต และเราเห็นการทำให้ซามูไรเป็นตำนานยิ่งขึ้นไปอีก ในศตวรรษที่ 18 ของญี่ปุ่น ตัวอย่างเช่น บรรทัดแรกที่โด่งดังของหนังสือฮากากุเระ ซึ่งเป็นงานรวบรวมเรื่องเล่าเกี่ยวกับแนวทางปฏิบัติของซามูไรจำนวน 1,300 เรื่อง รวบรวมโดยยามาโมโตะซึเนโตโมะ ในช่วงสมัยสงบสุข ปีคริสต์ศักราช 1716 กล่าวไว้อย่างกล้าหาญว่า บูชิโดะ คือวิถีแห่งการตายอย่างมีศักดิ์ศรี ภาพลักษณ์ของซามูไรยังคงรุ่งโรจน์มาจนถึงปัจจุบัน ด้วยการถูกนำเสนอในหนังสือการ์ตูน เกมคอมพิวเตอร์ และสื่ออื่นๆ ทำให้พวกเขายังคงเป็นหนึ่งในกลุ่มนักรบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลกยุคกลาง ซึ่งเราเองก็ต้องยอมรับว่า ไม่ว่าจะผ่านไปนานเท่าไหร่ ตัวตนและเรื่องราวของซามูไรก็ยังคงเป็นแรงบันดาลใจและความหลงใหลให้กับผู้คนทั่วโลกได้ไม่รู้เบื่อ